สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้พี่ก็เดินออกมาจากบ้านเพื่อจะมาสูดอากาศข้างนอก สักหน่อยเนาะ และเผื่อจะได้มาเจอน้อง ทรายและก็น้องต่ายเนาะทุกคน นี่ทุกคนดู ต้นใน รับ มันโดนฝนค่ะทุกคนดู สูง สูงเร็วมากค่ะ เนี่ยถ้าโดนฝนนี่ก็จะสูงเร็วมากเนาะ นี่ค่ะ นี่ ดูดูเอา สวยๆอวบๆทั้งนั้นเลย เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะมองเห็นน้องทรายแล้วแหละ สูงมาก แต่พี่ได้ยินเสียงอะไรมาดู มันอยู่ในใบรับนี่แหละหรือว่ามันเป็นในนั่น มันเป็นตะกแตน นู้นน้องตายก็แอบอยู่นั่นกันทุกคน ตายแอบอยู่นั่นฝั่งนั้น เพราะเผื่อเราจะเห็นน้องทรายแอบอยู่เพราะว่าส่วนมากน้องทรายจะเยอะมากแถวนี้นะทุกคน แต่ว่าเขาสามารถเห็นเราเนาะเพราะเขาอยู่ใน ในป่าเนาะทุกคนแต่เราไม่สามารถที่จะเห็นเขาได้ นอกจากเขาจะลุกขึ้นยืน ค่ะทุกคนที่พี่อยากจะเล่าเรื่องวันนี้ก็คือเรื่องของไอ้ฝรั่ง ฝรั่งที่เอาเปรียบผู้หญิงมาจากเอเชียนะคะ แต่คนไทยนี่ก็ถือว่า ไอ้ ฝรั่งไม่ค่อยจะทำร้ายเราสักเท่าไหร่ ไม่เหมือน ไม่เหมือนผู้หญิงเวียดนามกับ กับไอ้ไอ้กัมพูชานะคะทุกคนนี่ฝรั่งจะเอาเปรียบพวกเขามากเลย จะเอามาเป็นทาสเลยนะคะทุกคนเพราะพี่มีเพื่อนเป็นไอ้ เอ่อกัมพูชาสองคนเนาะที่ทำงานด้วยกันแล้วก็มีไอ้เวียดนามนี่ก็หลายคนเหมือนกันนะตั้งแต่สมัยที่ไปเรียนด้วยกันเราก็จะได้เราก็จะสืบ ไอ้รู้เราก็จะคุยกันเรื่องส่วนตัวเรื่องแฟนเราเนาะเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะถึงจะรู้ แต่แต่เราก็ได้รู้แค่เผินๆเมื่อก่อนนะคะไม่ได้รู้เรื่องจริงลึกบางขนาดไหน ขนาดเออลึกลึกบางมากแค่ไหนเพราะว่าเราไม่ได้ทำงานด้วยกันแต่พอมาทำงานด้วยกันเราถึงรู้ว่าลึกบางขนาดไหนของฝรั่งที่เอาเปรียบผู้หญิงเออจากเอเชียไม่ว่าจะเป็นคนไทยนะคะทุกคน แต่คนไทยนี่ถือว่าส่วนน้อยมากนะที่ที่โดนเขาเอาเปรียบเพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศที่ไม่ได้ง้ออยู่แล้วนะ ไม่ได้ง้อพวกผู้ชายอยู่แล้วเนาะบางคนขึ้นมาก็คิดว่าเออ ไอมาก็มาได้ทำงงทำงานอยู่นี่เนาะส่วนมากก็ที่จะมาที่นี่เขาเพื่อแลกเปลี่ยนกันนะคะทุกคนไม่ได้มีความรักอะไรมากมายกับฝรั่งและฝรั่งก็ไม่ได้มีความรักอะไรกับเรา มากมาย เพราะว่าขนาดตระกูลของเขาเขายังไม่รักกันเลยแล้วเขาจะมารักอะไรเรา นะให้เราคิดอย่างนี้ค่ะและเราก็จะได้สบายใจไม่ใช่เอาความรักมาทุ่มเทให้กับเขาสุดท้ายมันใช้เรายังกับยังกับขี้ข้า นะคะทุกคน ถ้าคนถ้าน้องๆที่กำลังจะได้ผัวฝรั่งนะพี่ขอขอบอกเลยว่าคุณอย่าไปยอมมันถ้าคุณยอมมันตั้งแต่แรกคุณต้องยอมมันจนจนตลอดชีวิตคุณที่อยู่ที่นี่กับเขา นะคะ เราอย่าไปยอมมันหมายถึงว่าบางคนนี่ยอมเอออยู่ได้ไหมทั้งทั้งที่ บ้านนี่ อยู่ตู้คอนเทนเนอร์ค่ะทุกคนไม่เอออยู่ได้อยู่ได้ฉันอยู่ได้เนี่ยนี่คือเรายอมเขาแล้วนะครั้งหนึ่งแล้วนะนี่คือคือครั้งแรกเรายอมเขาแล้วนะ เพราะว่ามาอยู่ทำไมในตู้คอนเทนเนอร์น่ะ คุณจะอยู่ได้ไงในตู้คอนเทนเนอร์มันไม่ใช่บ้านนะ และเขาก็เป็นคนอะไรไปทำงานใช่ไหมพอเขาไปทำงานเขากลับมาเขาก็นอนแค่แป๊บๆเขาไม่ได้มาอยู่อย่างเราเด้ทุกคนเขาไม่ได้มาอยู่เออนานหนึ่งก็ใช้ชีวิตอยู่เหมือนอย่างที่เราคิดดิเขาก็แค่แวบๆๆๆแล้วก็ไปทำงานและกลับมาก็มาอาศัยนอนแค่นั้นเองนะคะทุกคน นี่คือการที่เรายอมเขาครั้งแรกแล้วและครั้งที่สองคือเวลากินอะไร เราบอกว่าไม่ต้องไม่กินอาหารไทยก็ได้ฉันกินอาหารเธอได้นี่ นี่คืออันที่สองแล้วและก็ต้องกินอาหารของเขาตลอด แล้วก็ทำกับข้าวก็ต้องกินกับเขาตลอด เราจะไม่สามารถที่จะกินอะไรของเราได้เลยนะคะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งนะที่พี่ไม่ชอบเลยคือ อะไร มันเอาเปรียบเราอะไรนักหนานะ มันเอาเปรียบเรามากนะฝรั่งบางคนนี่โอ้โคตรเหี้ยเลยนะ มันเอาพี่เอาน้องมาแล้วมาให้เรามารับใช้มันนะ มันไม่ใช่เล่นๆนะทุกคน และเพื่อนที่พี่จะเล่าให้ฟังนี่มันเป็นคนกัมพูเดียนะและมันก็บอกดีแล้วที่กูได้เลิกจากเป็นขี้ข้ามันเป็นทาสมันและมันไปเอาเมียไทยแล้วให้เมียไทยนั่นน่ะไปเป็นขี้ข้าแทนกู มันทำทุกอย่างเลยทั้งซักผ้าทั้งอะไรหมดทุกอย่างแม้กระทั่งญาติพี่น้องนะของ ของไอ้ฝรั่งคนนั้นนะทุกคน และตอนนี้ก็มีผู้หญิงไทยแย่งมันไปแล้วมันก็ดีใจสุดๆและมันก็มีลูกกับไอ้คนนี้สองคนนะแต่มันไม่ได้สนใจอะไรลูกมันเลยนะ มันก็ทิ้งเลยแล้วมันก็เอาผู้หญิงไทยเลย แล้วและเวียดเอยอีอีกัมพูเดียคนนี้มันก็บอกดีแล้วที่ที่ฉันรอดออกมาได้ฉันก็คิดว่ามาด้วยความรัก มันไม่ใช่ดิมาด้วยความที่แลกเปลี่ยนเพราะมันเอามาให้เรามาเป็นขี้ข้าแลกกับการที่มันทำให้เราได้อยู่อยู่ที่นี่ แล้วคนไทยหรือเกตเอเชียถ้ามีผัวก็อยากมีลูก ใช่ไหมเพื่อเป็นต่างหูต่างตาเราเนาะพอเราแก่ไปเราก็จะได้มีลูก ได้ดูเราเนาะนี่เขาคิดอย่างนี้แต่ไม่ใช่ฝรั่งนะคะทุกคนมันจะมีลูกกับกูสักสิบกว่าคนกูไม่สนใจ ก็กูจะไปอ่ะ มันไม่ได้สนใจอื่นนะมันสนใจแต่ตัวมันนะฝรั่งนะ พี่จะบอกให้ และความเลวของฝรั่งบางคนนี่โอ้โหทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยนะจะบอกให้ มาแล้วก็มายอมเขาแล้วมาจากประเทศไทยอย่างเราในประเทศเรามันไม่ใช่ประเทศ ที่สงครามหรืออะไรอยู่แล้ว แล้วมันคิดว่าถ้าเกิดเรามาเราไม่ยอมมันมันก็จะส่งเรากลับมันก็จะไม่ทำใบอยู่ให้เราเราก็จะกลับเราก็จะไม่ได้ไม่ได้มาอยู่นี่ไม่ได้มาทำงานหาเงินอยู่นี่ที่บางคนที่เขาอยู่กับฝรั่งทนอยู่ก็เพราะว่าเขาอยากจะได้เงินอยากจะได้งานใช่ไหมหางานทำเองไม่ต้องแบมือขอฝรั่งไม่ต้องแบมือขอผัวนี่คือนี่คือผู้หญิงไทยที่มาอยู่ที่นี่นะคะที่คนที่เขาฉลาดเขาไม่ได้มาเพื่อความรักอะไรหรอกค่ะ มาเพื่อความแลกเปลี่ยนที่เราอนาคตของเราเผื่อแก่ไปเราจะได้มีเงินมีทองเก็บของเราเนาะและไปอยู่บ้านเรา แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณจะมาอยู่ที่นี่เพื่อความรักโอ้โหคุณฝันไว้เถอะ ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกร้อยทั้งร้อยนี่ไม่มีหรอกที่ว่าผู้หญิงจะมาอยู่ที่นี่เพื่อความรักอ่ะความรักหาอะไรโอ้โหเรียนจบตั้งไหนนู่น แล้วมาเอาไอ้อ้วนอ้วนขาเป๋นี่เหรอนี่เหรอความรักคุณรักเหรอไอ้คนขาเป๋มาและคนไม่เต็มบาทอย่างเงี้ยคุณรักมันเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกเนาะคุณเนาะทุกคน ใครคิดเหมือนพี่มั้งเป็นไปไม่ได้ขนาดความรักของเราเนาะหนุ่มสาวรักกันเออนั่นคือความรัก แล้วก็ต้องรอต้องหน้าตาเออพอที่ว่าจะพอไปวัดไปวาได้เนาะ เอออย่างนั้นนะพอว่านะแต่ว่ามาขาเป๋อ้วนตุหำก็ไม่มี ความรักเหรอคุณคุณรักมันเหรอ พี่ไม่เข้าใจนะ พี่ว่าทำไมเอาคำคำว่าความรักและสุดท้ายเป็นไงความรักกินได้ไหม โดนก็ทิ้งเฉย แล้วเขาก็ไปเฉย และอะไรเขาก็ไม่สร้างให้สักอย่าง มาเพื่ออะไร เอาผัวฝรั่ง เอาผัวไทยว่าเออคนไทยจนไม่มีอะไรเอาผัวฝรั่งยิ่งมาจนกว่าคนไทยอีกแล้วเอามันทำไม เอาเพื่อที่จะมาอยู่ที่นี่แล้วหางานทำไงแล้วก็เก็บเงินเองไง ไม่ได้มาเพื่อความรักอะไรหรอก ถ้าคุณจะมาเอาความรักมาอ้างนู่นเขาหนุ่มสาวได้ผัวหล่อ ล่ำเป็นนายแบบนู่น หรือไม่ก็เออหน้าตาเขา รุ่นราวคราวเดียวกับเขาไม่ใช่มาแก่งักรุ่นปู่แล้วคุณความรักกับปู่เหรอ เป็นไปไม่ได้หรอก คุณอย่ามาพูดเลยฉันก็รู้ ถ้าจะมากับความรักนู่นต้องรอรอนู่น หรือไม่ก็รุ่นราวคราวเดียวกับเรา เนี่ยถึงจะว่าความรักไม่ใช่มาอ้วนตุขาเป๋หำเท่าหัวไม่โป้งมือนี่โอ๊ย จ้างพี่วันก็ไม่เอาหรอกเด้อบอกให้ ถึงจะไม่สวย นักหนาก็ ไม่เอาหรอกไอ้คนแบบ แบบอย่างนั้นเนาะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ยาวเกินไปแล้ว พี่ก็ <laughs> ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนไร้สาระบ้างมีสาระบ้างก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าพี่ก็อยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าคนที่มาอยู่เมืองนอกนี่ เจอฝรั่งเฮียเนี่ยโอ้โห ไป ทำอะไรไม่ถูกแต่คุณก็อย่าไปโกหกตั้งแต่แรกแล้วเวลาคุณมาคุณอย่าโกหกว่า อย่าโกหกตัวเองว่างั้นเถอะ นะคะ ว่าคุณอยู่ได้อยู่ได้ นะ อยู่ไม่ได้ก็อยู่ไม่ไม่ต้องอยู่ ถ้าคุณมาอยู่คุณก็จะต้องยอมมันแล้ว โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้พี่ขอจบแค่นี้ค่ะ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย